ใครจะรู้บ้างว่าวันนี้ Triumph ทำตัวเครื่องยนต์ สาม สูบ Triple Engine ขึ้นมาเนี่ย สามารถทำได้รอบจัดแล้วก็มีกำลังพละกำลังหนักหน่วงไม่แพ้เครื่องยนต์ สี่ สูบเลยทีเดียว เป็นสปอร์ตที่สุดยอดไปเลย นะครับ แล้วก็ตัว อาร์ เอส เป็น naked ที่คุณต้องขี่อย่างสบาย
ดิบดุเดือดอยากแรงก็สั่งได้ไม่ต้องลุ้นเลย
เป็นรถที่เบานะครับแล้วก็แรงแล้วก็ไฮเทคมากๆเลย
ตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นด้วยนะฮะ สนุกแรงอยู่มือ
แค่รูปลักษณ์ยังไม่ได้ลองขี่เห็นแล้วก็ชอบละแล้ววันนี้พอมาได้ลองขี่ก็รู้สึกว่าเออรถมันคุมง่ายขับสนุก แล้วก็ของติดรถที่ Triumph ให้มาเลยเนี่ยจากที่ลองใน track ดู มันเอาอยู่ แล้วเบรกกระทันหันเบรกฉุกเฉินหรือว่าเปิดคันเร่งแรงๆ อาการมันคุมได้ดีมาก
ผมว่าข้อดีของเขานะฮะคือเครื่องยนต์ของเขาทำงานดีมาก สาม สูบแรงต่อเนื่อง ต่อเกียร์แบบปึ้ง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 เลยฮะ ขี่สนุกหยุดสั่งได้ โค้งสบาย Triumph ครับ
ประทับใจมากเลยครับ ชอบมากเข้าได้สุดทุกเกียร์ ม้วนได้สุดทุกเกียร์ มันเกาะหนึบครับผม
ทุกอย่างให้มาแบบ top สุด ไม่ว่าจะเป็นแบบโช้ค Öhlins ไฟฟ้า สเปคสูง เบรกหน้า Brembo เนี่ยนี่ก็เป็นตัวท็อปเหมือนกัน แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยที่มีแรงบิดมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตรเนี่ยตอบโจทย์จริงๆครับ
การออกจากโค้งก็ดี การใช้เกียร์สูง แล้วก็เปิดคันเร่งไปเลยเนี่ยมีอัตรากำลังให้เรียกใช้งานได้ตลอดเวลานะครับ อันนี้น่าประทับใจมากครับ เป็นรถที่ดุดันทันสมัย
หล่อกว่าที่เห็นอยากให้คุณลองสัมผัสครับ
ไม่ว่าจะมีเทคโนโลยีอะไรที่เกี่ยวกับในโลกซูเปอร์ไบค์นะครับเขาเอามาใส่ในรถ naked คันนี้หมดเลยนะครับ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ
Comeback ในรอบ แปด ปี ราคาขนาดนี้ ออปชั่นโดนขนาดนี้จัดเลยครับ
ต้องบอกว่าหล่อร้อนแรงครับ
ระบบเบรกความปลอดภัยดี แล้วก็ traction control นะครับ ในการเลี้ยวโค้ง ในการเปิดคันเร่งอัตราเร่งต่างๆ torque มีนะครับ ขี่สนุกมาก แล้ว ที่ชอบมาก ๆ เลยนะ นุ่มสุด ๆ เลย
เร็วแรงคุมง่าย Speed Triple พันสอง ใช่เลยครับ
ถ้ารักความสนุกไป อาร์ เอส แต่ตัวที่มันจบสุดคือ อาร์ อาร์ นะครับ
แรงคลาสสิก แล้วก็ล้ำรุนแรงเย้ายวน
แรงง่ายกึ่งสปอร์ต